สวัสดี พบกับ
Channel
พูดชื่อช่องด้วย
KAMSING Family
วันนี้มาทำอะไรคะ
มา
อัดรายการ
สไปเดอร์แมน
Super10
มาเล่นสไปเดอร์แมนนะ ไปเล่นกิจกรรมสไปเดอร์แมน ซึ่งบอสไม่อยากเล่นมาก ดูสภาพ มาแต่งตัวแบบนี้มาสยามคิดดู
ไหนปีนกำแพงดิโบ๊ท
ใจเย็นไหมรุ่น เดี๋ยวได้ปีแล้ว เอ๊ะมันมีปีกด้วยดู
แนะนำเพื่อน
พี่สไปนะครับ Super10
เอาแล้วเล่นแล้ว
แล้วสไปเดอร์แมน
ถ้าผมเป็นสไปเดอร์แมน ผมจะขึ้นไปบนหลังคา ผมจะเฝ้ามองมนุษย์ คอยช่วยทุกคนเมื่อมีปัญหา แต่โลกแห่งความเป็นจริง ผมนั้นเป็นคนธรรมดา แต่โลกแห่งจินตนา ผมนั้นอยากเป็นสไปเดอร์แมน เพราะการเป็นสไปเดอร์แมนจะขึ้นตึกลงตึกเมื่อไหร่ก็ได้เป็นสไปเดอร์แมน ผมคิดว่าคุณคงจะอุ่นใจ เพราะว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไร ผมนั้นก็ออกไปยิงใหญ่แต่นั้นณจุดๆเนี้ยผมนั้นเป็นเพียงสไปแรปไทย
เฮ้ยไหนโบ๊ทเอาดิ
แล้วจุดนี้ว่าเป็นคนอะไรไม่รู้ ต่อไปโจโจ เย่เย่
เป็นสไปเดอร์แมนแล้วนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ชุดใหม่ก็คือสีดำแดง อันนี้ชุดเก่า
อ๋อ
ครับผม โอ้โห สุดยอดเลยพี่ Super10 นี่ขนาดแต่งตัวอย่างนี้ยังมีคนจำได้
โอ้ยจำทำไมจะจำไม่ได้พี่ดูทุกคลิปเลยโบ๊ท
อืม
ผมเป็นสไปเดอร์แมนนะผมจะปล่อยใยของผมให้ผู้หญิงคนไหนก็ได้อ่ะ
อ๋อ
อร่อยอ่ะ
ก็แบ่งให้พี่ไปกิน
ตอนไม่ชอบกินเหรอ เขาไม่กินอ่ะ โอ้
เออถ้าแรปไม่เป็นก็หยุดเถอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่แมคโดนัลล์
เอ่ยทำไมอ่ะ
ก็ไม่ต้องเห็น โลโก้
เราเอ่ยทำไม
แล้วแค่พูดเฉยๆ ตอนนี้โบ๊ทกินป๊อปคอร์นตอนนี้โบ๊ทถ่ายคลิปโบ๊ทจะทำอะไรก็ได้เพราะตอนนี้โบ๊ทฟรีสไตล์อ่ะ
อ่า เอาดิไปจะไปเอาดิ
ไปไม่เป็น อ่ะ อ่ะ
ตอนนี้โบ๊ทเป็นชาวนาโบ๊ทใส่รองเท้าบูทอ่ะ
อ่ะ
อ่ะไปเอาดิ
พี่ก็ว่ามันกู๊ดอ่ะ อ่ะ
โบ๊ทก็ว่ามันไม่กูดอ่ะ ต่อเลยอ่ะ
แม่ช่องแม่สไปซ์กับน้องกรณ์ครับ
ชื่อช่อง
ชื่อช่อง แม่สไปซ์กับน้องกรณ์ Channel
อ๋อ
คนติดตามกี่คนอ่ะ
อ่ะแรปต่ออ่ะแรปแรปแรปฝากช่องแรป
อ๋อ
แฟนคลับของโบ๊ทก็อย่าลืมติดตามพี่เขาอ่ะช่องอะไรไม่รู้ถามพี่เขาดู แต่งตัวแบบนี้ก็อายคนนะครับแถวบ้านยังไม่ได้อายนี่ล่อมาจากสยามเลยอะครับ เราขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
ขาดอะไร
ที่ว่ายน้ำ
<laughs> แว่นตา กับหมวกเออเหมือนเลยอะ
ลองใช้ไฟ
แล้วว่าน้ำต่อได้เลยนะ
ครับมันมืดเกินไป
แว่นตาว่ายน้ำมันว่าเหมือนสุดเพราะว่ามันเหมือน คอมพิวเตอร์อะเหมือนซิริตรงเนี้ย แล้วมันก็เป็นเงาเงาอะ
เหมือนป้าไหนนะ
ชิเลียนเอ็มบัปเป้ โอ้โอ้ ทำอะไรอะไรกูไม่ได้ขอตังใครถ้ามันว่าตัวเองกูคนใหญ่ใส่ใครอ่ะ อ่ะกูชอบฆ่าโจรพอมาเป็นพวกไม่ดียาของกูนั้นมันเหนียวมากเลยอ่ะปิ้ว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 ให้ลูกกูใคร
โบ๊ทไม่อายเขาหรอคนเดินผ่านไปผ่านมา
ไม่อายครับเพราะว่า Super10เขาจ้างโบ๊ทโบ๊ทต้องเห็นแก่เงินหน่อย
โบ๊ททำไมดื้อจังอะ
ครับผมตอนนี้โบ๊ ก็อยู่ที่สยามแล้วนะครับ สยามพารากอนนะครับ
ครับวันนี้เรามา
เขาเรียกธรรมชาติเลยนะ โอเค องลงองลง
เออ
ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่สยามพารากอนแล้วนะครับก็ดูจาก เสื้อผ้าของพวกเรา ไม่เป็นไรครับมาถึงขนาดนี้ก็ไม่ต้องอายนะครับ เล่นเกมอะไรดีอ่ะมาถึงตรงนี้แล้ว เกมของพวกผมก็คือจะให้พี่เลือกว่าจะมาภาษากับใครครับแต่พี่ต้องดูจากสภาพชุดด้วยนะครับเพราะว่าผมใส่ชุดมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
ต้องยังไงอ่ะ
แต่ของผมมีปีกนะพี่นะ
นะ
เฮ้ยของผมมีปีกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ พี่เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
คือผมว่าเอวดีนะพี่นะเนี่ย
พี่ตั้งใจ ถ่ายจากฟาร์ม อะไร ม่วงม่วงโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พี่ตัวปลอม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่เหรอ
เอ้า
อ้าว
ไปเลย
ไม่เป็นไรแอบไปเปิดดูกันเองก็ได้
เราไปดูกันเอง
เออ
เฮ้ย
ถ่าย
เฮ้ย
พี่ตาพี่
บอกกล้องพี่นะหนึ่งสองสาม เริ่มสองสาม หนึ่งสองสาม บอกว่าเป็นไง
ก็จะถามเขาว่าคิดถึงคุณสตาร์กไหมสไปเดอร์แมน you คิดถึงคุณสตาร์กไหม
อ่ะ
คิดถึงมากเลยครับ เขาจากไปแล้ว จะร้องไห้นะครับ
รู้เรื่องด้วยคุยกันรู้เรื่องด้วย
ร้องไห้เหรอน้ำตาไหลไม่หยุดเลย ไม่ต้องพูดเรื่องเขาถ้าพูดเรื่องเขาน้ำตาจะไหลใช่ไหมคะอ๋อ อ๋อ อ๋อไออย่างนี้เหรออ๋ออ๋อ very good อยู่ประเทศไทยแล้วมันดีมากอ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อโยอ่าอ่าอ่า
เขาบอกว่าอะไร
อ๋อ
อ่าอ่า
โยถ้าผมเป็นสไปเดอร์แมนผมจะขึ้นไปบนหลังคาผมจะเฝ้ามองมนุษย์คอยช่วยทุกคนเมื่อมีปัญหาแต่โลกแห่งความเป็นจริงผมนั้นเป็นคนธรรมดาแต่โลกแห่งจินตนาผมนั้นอยากเป็นสไปเดอร์แมนโย
อ่า อ่า ไปแล้วพี่เขาไปแล้ว ว่าตัวจริง ทำท่า
โมดทำตามนี้
เหมือนจริง
ล็อกแรกล็อกแรก
ข้าไม่เท่เหมือนเขาเลยอ่ะ เอาใหม่
โมทำตามนี้
สไปเดอร์แมนไปไหนอะครับ ฮะ ทำเหมือน ทำยังไงของเขาวะ
นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ
อ๋อ เราเข้ามาอีกคลิปหนึ่งโอเคเฮ้ยตัดออกนะเดี๋ยวคนรู้สวัสดีครับเอ้ยไม่ใช่ปิดคลิปนี่ ขอบคุณด้วยนะครับวันที่3 กรกฎาคมเอ้ยกลิกเอ้ย
มันออกไปแล้ว
3 กรกฎาคมนะครับอย่าลืมมาดูสไปเดอร์แมนกันนะโจสไปเดอร์แมน Far From Home ที่กี้ว่าได้เจอตัวจริงด้วยถ้าเขาเหมือนมากเลยอะ
โมดโปกลางห้างอ่ะทุกคนดูดิ
โป๊ก็โป๊ไปสิครับคนไทยจะอายอะไร คนด้วยกัน
ปิดคลิป
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
โอ้โหโชว์สุดๆ โอ้โห เก่งเก่งเวอร์แต่คิวกินแล้วมั้ง
ไม่เก่ง สำหรับวันนี้ก็แล้วครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะคะ
หล่ออ่ะ
อยู่แล้ว